อันนี้พามาเบิ่งเครื่องสีหมากโมครับนี่ หมากโมขายเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ นี่คือเครื่องสีหมากโมครับนี่ เมื่อก่อนบ่มีเด้ครับนี่ เมื่อก่อนใส่ซ้อนขูดเอาครับหมากโม นี่ครับปองหมากโมลงครับนี่ มันพัฒนามาเรื่อยครับ สำหรับผู้ปลูกหมากโมขายเมล็ดพันธุ์ครับนี่ นี่ช่องออกครับนี่ ช่องออกในหมากโมล้วนๆนี่ครับ ออกมาจากช่องนี้ครับนี่ ข้างล่างนี่ครับนี่ ก่อนการเฮ็ดหมากโมขายเมล็ดพันธุ์นี่ โอ้ ลำบากครับ ใส่ซ้อนขูดเอาครับ ผ่าแล้วซ้อนมาขูดเอา ขูดในเอาครับ จั่งมาหมักไว้ครับ หมักไว้คืนหนึ่งในการก่อนเฮาสิมาล้างครับนี่ แต่คู่มื้อนี้เพิ่งมีบ่กี่ปีมานะครับนี่ ประมาณ 2-3 ปีขึ้นหลังครับนี่ 3 ปี 4 ปีขึ้นหลังนี่ครับนี่ จึงมีเครื่องสีในหมากโมเองครับนี่ อันนี้เป็นของเครื่องของบริษัทนะครับนี่ บริษัทส่งมาให้ลูกไร่สำหรับสีครับนี่ นี่ช่องออกเปลือกมันครับนี่ ช่องออกเปลือกหมากโมครับ พัฒนามาเรื่อยๆครับนี่ เฮ็ดความสะดวกสบายให้แก่ลูกไร่ครับ บางท่านอาจสิบ่รู้ว่าเป็นเครื่องอิหยัง อันนี้คือเครื่องสีหมากโมนะครับนี่ สีหมากโมเอาเมล็ดอย่างเดียวครับนี่ นี่ครับหมากโมที่เตรียมจะสีครับนี่ ไปผ่าคลุมไว้ครับ ไก่มันมาจิกอยู่บ่เซาครับ เอามากองไว้นี่ ไก่มาจิกอยู่บ่เซาเลย ใส่ผ้าคลุมไว้ครับนี่ นี่คือการพัฒนาการทำเมล็ดพันธุ์ครับ แตงโมครับนี่ พันธุ์อื่นก็เฮ็ดคนละอย่างนะครับ นี่มันมีหลายอย่างครับ นี่อยู่แถวบ้านนี่ การปลูกขายเมล็ดพันธุ์นี่มันมีบวบครับ มีบวบบักงูเงี้ยว บวบงูครับ ฟักทองครับนี่ ของบริษัทดังๆนะครับ ในประเทศไทยครับ บริษัทที่ได้ขายให้เฮาพวกมาปลูกอย่างนั้นแหละครับ อยู่นี่มีเบิดครับ นี่การขายเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวครับนี่ อันนี้ขายให้บริษัทครับ อันนี้ของเป็นของบริษัทปุ๋ยครับนี่ บริษัทปุ๋ยตรากระต่ายครับนี่ เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ให้ของเขาครับนี่ การพัฒนามาเรื่อยๆครับ เมื่อก่อนนี่เฮ็ดลำบากอีหลีครับนี่ เอาผ่าบักโมแล้วมาขูดเอาในครับ เมื่อก่อนนี่ ข้างก่อน อันเริ่มต้นครับนี่ มาขูดเอาในจะสิแล้วจะ 3-4 มื้อครับนี่ อันนี้ใส่เครื่องสีนี่ บ่เกินชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็เสร็จครับนี่ มีหลายขั้นตอนนะครับนี่ อันนี้คือขั้นเฮาสีแล้วก็ไปอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ขั้นตอนสีแล้วก็มันสิมีการล้าง การฆ่าเชื้อ การหยังครับ เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ การขายเมล็ดพันธุ์นี่ แตงโมนี่เฮ็ดจั่งใดเนี่ยครับนี่ มีการพัฒนามาเรื่อยๆครับนี่ เพื่อความสะดวกสบายของลูกไร่ครับ อันนี้คือเครื่องครับนี่ เฮ็ดให้ ถ้าเห็นเครื่องสีแตงโมเด้อครับนี่ บางท่านว่าเป็นเครื่องหยังน้อ คือเป็นจั่งซี้ อันนี้เครื่องสีแตงโมครับนี่ เดี๋ยวผมสิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับนี่ ขั้นตอนการทำเมล็ดแตงโมครับ ขายเมล็ดแตงโมนี่มันมีขั้นตอนหยังแหน่ครับนี่ หลังจากเฮาปลูกเรียบร้อย ได้หน่วยมาเรียบร้อยครับนี่ เฮาสิขั้นตอนคือการสีครับ สีแล้วก็มีอีกหลายขั้นตอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟังนะครับนี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ คลิปนี้เอาเพียงไว้แค่นี้ครับ